หน้าที่ล้างถ้วยล้างชามจ้ะทำเสร็จก็คือล้างเองอ่ะเพื่อนๆนะพี่แอนดี้อ่ะ ก็ขยันขันแข็งอยู่ ตอนจอยป่วยจอยไม่สบายเขาก็ทำอาหารให้จอยนะเพื่อนๆนะ หุงข้าวให้จอยเป็นอยู่จ้ะเอาข้าวใส่หม้อหุงต้มไข่ต้มผักรอเป็นอยู่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เวลาที่อังกฤษก็เปลี่ยนแล้วเนาะไอ้นี่เนาะ It's a time change today.
It is, yeah. Gone back an hour.
Last night, yeah.
Yeah, it went back 1 hour.
เราจะห่างจากเมืองไทย 7 ชั่วโมงจ้า พี่แอนดี้จะทำอาหารจ้ะ What you do cooking today, Andy?
Indian Goan goat curry.
Goat curry เหมือนกับไอ้นี่จ้ะเนื้อแพะ แกงเนื้อแพะอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆ สวัสดีครับยังครับ โอ้โหไหว้สวยมากค่ะเพื่อนๆ <laughs> เสียงไอไม่ค่อยสบายจ้ะน่าจะเขาก็จะใส่ในเครื่อง slow cook หรือเครื่องตุ๋นนะหม้อตุ๋นในนั้นจ้ะนะพี่แอนดี้เขาก็จะทำของเขา ทุกวันอาทิตย์เพื่อนๆ ก็จะมีเนื้อแพะนะ เนื้อแพะพวก ไอ้ซอส มะเขือเทศที่เป็นกระป๋องที่ว่าเป็นเนื้อมะเขือเทศอะจ้ะนะ แล้วก็พวก chili powder อะไรของเขา พวก spicy ของอินเดียจ้ะนะที่เขาจะใส่เนี่ยที่เพื่อนๆนะ ที่เขาจะใส่ก็ประมาณนี้จ้ะ อันนี้ก็กินจ้ะ แล้วก็มีน้ำมันมะกอกจ้านี่เพียนดิ หาแป้งจ้ะ
Thank you.
เขาก็ทำของเขาอย่างเงี้ยจ้ะเขาถามจอยว่าจอยจะกินด้วยไหมจอยก็ไม่กินด้วยนะเพื่อนนะ เขาก็จะทำของเขาเขาอยากกินอะไรเขาก็จะทำของเขาอย่างเงี้ยจ้ะ จอยก็จะกินของจอยจ้ะ เนื้อแพะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆนี่เนื้อแพะ ไม่ใช่เนื้อแกะนะแพะ
Pet, yeah.
เออแพะอะ <laughs> เดี๋ยวแพะอย่า เนื้อแพะจะไม่ใช่เนื้อแกะ เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าเครคอโก
Goat. Goat.
ทำเขาหมักใส่แป้ง You putting a plain flour แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป How many spoon Andy?
Just one, just to coat it. You don't put a lot on.
ผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์จ้ะ1ช้อนโต๊ะ หรือ plain flour จ้ะ
It's just olive oil.
นะเพียงที่จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปเขาจะ What you want to stir fry?
No, you just brown the meat off.
โอเค
Put that into there just to brown it and keep turning it. And also, what goes in there is some sliced red onion. And then once that's brown and the onion's kind of caramelised, you put it in there with
โอเค
this.
เออตอนนี้สับสนละ เห็นบอกว่าเอาไปเหมือนกับว่าเอาไป เอาไปใส่ในนี้พอผัดพอให้เป็นสีเหลือง แล้วก็ใส่พวกหอมหัวใหญ่ลงไป แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อ slow cook จ้ะ แล้วก็เนี่ยใส่พวกเครื่องเทศที่เขามีที่บ้านจอยส่วนใหญ่นะพี่แอนดี้เขาจะใช้ของแช่แข็งเพื่อนๆอันนี้ก็onion ไอหอมหัวใหญ่สีแดง ที่เขาหั่นแช่แข็งเอาไว้ละนะแอนดี้ก็เป็นอย่างนี้แหละเขาชอบใช้อะไรแบบแช่แข็งแช่แข็งนะจ๊ะแอนดี้ก็เป็นคนที่ทำอาหารเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเพื่อนๆนะก็เริ่มใส่ทุกอย่างลงไปในกระทะเทไปเลยนะอย่างนั้นของเขาเขาก็จะใส่พวกขิงซอยนะขิงดองซอยแล้วก็ไอ้กระเทียมจ้ะแล้วเขาก็จะตุ๋นประมาณ4 ชั่วโมงเพื่อนนี่แหละอาหารฝรั่งอาหารอินเดียของแอนดี้เขาทำประมาณนี้ของเขาจะกำลังหั่นขิงอยู่จ้ะซอยขิงดอง เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มี garlic ด้วยใช่ไหมแอนดี้
Pardon?
Have some more garlic?
Yeah, I've got three cloves of garlic, four cloves of garlic to put in. But that just goes into the slow cooker.
โอเคจ้ะเพียนดูจะเอาจะผัดพอให้เหลืองนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเขาก็จะใส่ไปในหม้อตุ๋นจ้ะหม้อตุ๋นอยู่นู่น
Goes into here.
อ๋อใส่ในนั้นใส่ลงไปจ้าประมาณนี้แล้วก็ใส่ในหม้อตุ๋นใส่ไอ้นี่ลงไปจ้ะใส่ขิงลงไปจ้ะขิงดองใส่ลงไป
Sliced ginger.
ใส่กระเทียมลงไปจ้ะนั่นกระเทียมที่บีบแต่กระเทียมพี่ยันเด็กก็ใส่กระเทียมลงไป You put four แล้วเนี่ย
Pardon?
ใส่กระเทียมไป4กีบนะเพื่อนๆนะ
Yeah.
ประมาณ 4-5 กีบจะใส่ลงไป แล้วก็คนกระเทียมกับ ginger ให้เข้ากันจ้ะ รากผักชีผงจ้ะเขาเรียก ground coriander ใส่ลงไปจ้ะ How many spoon?
1 tablespoon.
อ๋อ1ช้อนโต๊ะจ้ะ
So that goes in.
Ground coriander ใช่ไหม Yes เขาเรียก ground coriander
But you just put a teaspoon.
Ground cumin ก็ใส่ไปแค่1ช้อนชาจ้ะนะ1ช้อนชาใส่ลงไปเนี่ยใส่ลงไป
Hot paprika.
Hot paprika powder จ้ะ How many spoon?
1 teaspoon.
1 teaspoon ใส่ลงไป Turmeric จ้ะ Turmeric ก็ไอ้ขมิ้นผงจ้ะ1ช้อนชา
1 teaspoon.
แล้วก็ใส่บา bay
2 bay leaves.
Bay leaf <laughs> bay leaf ฮะ What you call it?
Bay leaves.
Bay leaf.
Bay leaf, yeah.
Bay leaf
And pods.
ใส่ cardamom pod ไป4เม็ดนะเพื่อนๆนะลูกกังวานนั่นแหละไม่ใช่ลูกกังวาน
Give that a stir. And then what you do is you put half a tin
ใส่มะเขือเทศครึ่งกระป๋องจ้ะ
of chopped tomatoes.
Chop tomato เราก็จะเรียกแต่ potato ตลอดใช่ไหมนะ
Just give that a general stir.
คนเข้าไป
Save that half for later.
ทีแรกก็ใส่ไปแค่ครึ่งกระป๋องก่อนนะเพื่อนๆนะไอ้มะเขือเทศกระป๋อง แล้วเหลืออีกครึ่งกระป๋องค่อยใส่ทีหลังจ้ะพี่แอนดี้บอก
And then you put that on.
On low.
I'll put it on high.
On high เหรอ โอเค
Yeah. For about 3 hours. And then after 1 hour before you want to eat, you put 1 teaspoon of garam masala.
อ๋อโอเคเดี๋ยวมันโอเค
Put that in, and if you want, you can put the other tomatoes in or put some little bit of water in.
โอเค นี่จ้ะตุนไปประมาณ3ชั่วโมงนะ ด้วยไฟแรงจ้ะพี่แอนดี้บอกแล้วก็หลังจากนั้นนะค่อยมาเติมผงที่ว่าให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็น้ำหรือมะเขือเทศที่เหลือก็ได้จ้ะจ้ะตุนที่ลืมใส่พริกไปจ้ะนะเขาก็จะใส่พริกเพื่อนๆเอ้ยนี่แหละวิธีทำอาหารของผู้ชายเพื่อนๆต้องลกๆหน่อยนะ ก็จะหั่นไปจ้ะ พริก3เม็ดจ้ะพริกจากสวนจอยนี่แหละ เอาใส่ลงไปในหม้อ คลิปนี้ก็จะมีพี่แอนดี้ทำจะไม่เห็นจอยหรอก ได้ยินแต่เสียงพอจ้ะเพื่อนๆทีนี้ หั่นใส่ลงไป นู่นนะคะว่า พอเหรอ What that one ใส่ให้หมด
Want extra spicy.
เออ you want extra spicy เออเขาบอกว่าจะเอา extra spicy Master Chef คือพี่แอนดี้วันนี้
Wow.
มาดูว้าวด้วยเขาบอกนี่เผ็ดไหม ดูเชีย คนจ้ะทีเนี้ย หน้าที่ล้างถ้วยล้างชามจ้ะทำเสร็จก็คือล้างเองอ่ะเพื่อนๆนะพี่แอนดี้อ่ะ ก็ขยันขันแข็งอยู่ ตอนจอยป่วยจอยไม่สบายเขาก็ทำอาหารให้จอยนะเพื่อนๆนะ หุงข้าวให้จอยเป็นอยู่จ้ะเอาข้าวใส่หม้อหุงต้มไข่ต้มผักรอเป็นอยู่จ้ะ เป็นพ่อบ้านที่ดีมากเลยแอนดี้อยู่
Pardon?
You are very good husband.
Oh, thank you.
Cooking and cleaning by yourself.
Thanks.
<laughs> เขาจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ครัวจอยเล็กๆนะเพื่อนๆเข้าไปยืนสองคนไม่ได้จ้ะแออัดกันมากเลย ล้างถ้วยล้างชาม เก่งมาก <laughs> มองหน้าเมียนะ
Wondered what you were doing.
เพราะฉะนั้น
I wondered what you were doing.
ไม่รู้ว่าฉันทำอะไรใช่ไหม ก็ ล้างถ้วยของเขา ล้างถ้วยแบบไม่มีฟองนะเพื่อนจอยแม่เมื่อก่อนเขาก็เอาล้างถ้วยแบบว่าเอาไปจุ่มๆแล้วก็เอามาวางเลยเพื่อนฟองก็เต็มเนาะ จอยว่าให้จ้ะ เขาก็เลยล้างสะอาดอยู่ เห็นหลายมุมของพี่แอนดี้ล้างถ้วยล้างชาม โอ้กำลังไอ้นี่จ้ะ กำลังค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆนะ นี่อาหารของพี่แอนดี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเขาก็จะกินกับข้าวไม่กินกับข้าวก็กินกับน้ำเบสนะเพื่อนๆนะ นี่ถ้าสุกใกล้จะสุกแอนดี้ก็จะใส่มะเขือเทศส่วนที่เหลือลงไปนะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้ลงไปจ้ะนี่ สุดท้ายเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไป นี่โหน่ากินมากหอมสีเหลืองจ้ะ อันนี้ก็คือ naan bread นะที่แอนดี้จะกินคู่กันจ้ะ ก็ใส่ในอุ่นในไมโครเวฟหรือเตาอบก็ได้จ้ะ ประมาณนี้จ้ะอันนี้ก็จะใส่ผงอะไรก็ไม่รู้จะมัสซาล่าอะไรของเขาเนี่ยก็จะใส่ลงไปจ้ะนะใส่แบบนี้จ้ะ ใส่1ช้อนชาจ้ะนะคนจ้ะคนให้เข้ากัน แล้วพี่แอนดี้ก็จะใส่มะเขือเทศสดลงไปด้วยจ้ะเพื่อนๆโอ้น่ากินมากเลยเพื่อนๆไอ้จ้ะโอ้ใช้เวลานี่อบนานมากนะเพื่อนๆนะตุ๋นเนี่ยไม่ใช่อบเพื่อนๆพูดผิดตุ๋นเนี่ยนานมากจ้ะพี่แอนดี้ก็ใส่มะเขือเทศสดลงไปด้วยจ้ะสุกแล้วจ้ะพี่แอนดี้ก็ทำสุกแล้วเนาะไหนดูซิแอนดี้ไปดูซิดูซิเพื่อนๆโอ้
Smells lovely.
Smell lovely แอนดี้บอก smell nice หอมมากๆแอนดี้บอกอันนี้สุกแล้วจ้ะแล้วเดี๋ยวแอนดี้เขาก็จะทำทานอีกสัก how long you after eat Andy half hour 1 hour?
Yeah, about half an hour.
Yeah แอนดี้ก็จะกินอีกประมาณอีก1ชั่วโมงจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็สุกแล้วเนาะเมนูที่พี่แอนดี้ทำเพื่อนๆโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปของพี่แอนดี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณครับแอนดี้
ขอบคุณ bye.